เอาปั่นไปอีกที่เดิมเปิดหนึ่ง เอาแล้วเป็นสิบต่อสิบเอ็ดนะครับ
สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ปั่นไปแล้วเปิดหนึ่ง เอาแล้วครับอยู่ที่พม่าปักเข้าไปโอ้โห โอ้นะครับพม่าดีใจใหญ่วิ่งเข้าไปในสนามนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ต่อสิบเอ็ดนะครับฝั่งตาตาเยได้ปั่นไปอีกแล้วเจ้าชิดเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปาดมาออกโอ้เอาแล้ว ดีใจกันยกใหญ่แล้วครับ เอาแล้วครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ด
เกมไม่เกมนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ด เอายังอยู่ โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่เจ้าชิดนะครับจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ แต่ก็มีดีที่ลูกเสิร์ฟทั้งสองฝั่ง
ต่อสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองอยู่ที่ว่าตาตาเยจะหลงลูกเสิร์ฟของเจ้าชิดบางพีน้อยหรือไม่ เอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม เอาแล้วครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับพม่าล้อมไว้หมดแล้วนะครับที่เฟสเจ็ด สิบสองต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกม
สิบสองต่อสิบเอ็ด
อยู่ที่ว่าจะเอาลูกไหนเกมเอาเสิร์ฟหัวไปเอามงไปเปิดหนึ่งเอาแล้ว ยก เปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าไปเอาแล้ว โอ้โหดีใจกันใหญ่นะครับพม่า เจ้าตาตาเยนะครับเอาเจ้าชิดบางพีน้อยไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับคว้าเงินรางวัลนอกในไปร่วมหนึ่งแสนบาทนะครับ